สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่สิบห้ามิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเราเจอกันในช่วงบ่ายๆแบบนี้พร้อมๆกับเรื่องราวที่น่าสนใจเอามาฝากกับท่านผู้ฟังกันเช่นเคยนะครับ ในช่วงแรกของรายการวันนี้ครับจะเป็นช่วงเล่าข่าวเรื่องของกรมอนามัยนะครับที่ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับแนวปฏิบัติ ในการที่จะควบคุมเหตุรำคาญที่เกิดจากกลิ่นแล้วก็ควันของกัญชานะครับเดี๋ยวจะพูดคุยกับคุณณีรนุช อาภาจรัสผู้อำนวยการกองกฎหมายกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าข่าวนะครับส่วนในช่วงเล่าข่าววันนี้ครับเรื่องของ กรุงเทพนะครับปรากฏว่าติดอันดับ Work Life Balance นะครับแย่ที่สุดในโลกอธิบายกันง่ายๆก็คือเป็น จังหวัดหรือว่าเมืองที่มีชั่วโมงการทำงานสูงหนักเกินไปแล้วก็บั่นทอนสุขภาพร่างกายแล้วก็จิตใจนะครับเกิดอะไรขึ้นกับกรุงเทพมหานครเดี๋ยวพูดคุยกับนายแพทย์ดนัยทีบรรดานายแพทย์ทรงคุณวุฒิสาธารณสุขนิเทศกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าขานนะครับ ธนาคารออมสินครับ ออกสินเชื่อ จี เอส บี เอส เอ็ม อี เต็มสุขเต็มสิบนะครับเพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทุกกลุ่มกิจการโดย ผู้ที่จะขอสินเชื่อดังกล่าวนะครับจะเป็นผู้ประกอบการที่เป็นบุคคลธรรมดาก็ได้หรือว่าเป็นนิติบุคคลก็ได้เช่นกันนะครับวงเงินสินเชื่อ ไม่เกินสิบล้านบาทอัตราดอกเบี้ยในช่วงหกเดือนแรกจะอยู่ที่ร้อยละ สองจุดเก้าเก้า ต่อปีแล้วก็ปลอดชำระเงินต้นเป็นเวลานานสองปีด้วยกันส่วนระยะเวลาการผ่อนชำระนะครับสามารถชำระได้เป็นเวลานานสิบปี สำหรับหลักประกันที่จะนำมาใช้ในการขอสินเชื่อนะครับถ้าเป็นวงเงินไม่เกินห้าล้านบาทเนี่ยสามารถที่จะใช้บสย.ค้ำประกันสินเชื่อได้เต็มวงเงินนะครับหรือว่าจะ ใช้สมุดเงินฝากออมสินก็ได้สลากออมสินพิเศษก็ได้พันธบัตรที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างก็ได้หรือว่าจะเป็นโฉนดที่ดินหรือว่าคอนโดมิเนียมเพื่อเป็นหลักประกันก็ได้เช่นกันนะครับกรณีที่หลักประกันมีมูลค่าไม่เพียงพอยังสามารถที่จะใช้บสย.ร่วมค้ำประกันด้วยก็ได้นะครับผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะยื่นขอสินเชื่อได้แล้วนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ที่ ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศนะครับหรือว่าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อได้ที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าและก็ที่ Facebook Fanpage จี เอส บี Society ก็ได้เช่นกันนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้รายการเล่าสู่กันฟังนะครับเราจะมอบ box set ซึ่งภายในก็จะประกอบไปด้วยกล่องข้าวพร้อมกับแก้วน้ำนะครับเป็นอภินันทนาการจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟมนะครับเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง เอส เอ็ม เอส หรือ Facebook Live ก็ได้นะครับ เอส เอ็ม เอส พิมพ์ข้อความและส่งมาที่หมายเลข สี่สอง สอง หนึ่งศูนย์เจ็ดห้า นะครับ สี่สองสอง หนึ่งศูนย์เจ็ดห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมให้ท่านผู้ฟังได้ร่วมสนุกผ่านทางเพจเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้สามารถร่วมกิจกรรมได้ทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับ ให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับข้อมูลมีอยู่ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ได้ลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับเพื่อทำการประชาสัมพันธ์และสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับอัตราค่าโดยสารและการขยายแนวเส้นทางโครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดภูเก็ตในระยะที่หนึ่งนะครับนี่เป็นข้อมูลครับ ทวนอีกครั้งนะครับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ครับได้ทำการ ลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อทำการประชาสัมพันธ์แล้วก็สำรวจความคิดเห็นของประชาชนต่อเรื่องอัตราค่าโดยสารและก็การขยายแนวเส้นทางโครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดภูเก็ตระยะที่หนึ่งนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามนะครับ ถามท่านผู้ฟังว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับได้ลงพื้นที่สำรวจความเห็นของประชาชน เกี่ยวกับเรื่องของอัตราค่าโดยสารและการขยายแนวเส้นทางโครงการ ระบบขนส่งมวลชนจังหวัดภูเก็ตระยะที่หนึ่งนะครับคำถามคือรฟม.ได้ลงไปพื้นที่ในพื้นที่ของจังหวัดอะไรนะครับ ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเป็น ผู้โชคดีจากจังหวัดปทุมธานีครับขอแสดงความยินดีกับคุณสมชายแสงเทียนด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับช่วง เล่าข่าวครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องแนวปฏิบัติในการควบคุมเหตุรำคาญ อันเกิดจากกลิ่นและก็ควันของกัญชานะครับพูดคุยกับคุณณีรนุช อาภาจรัสผู้อำนวยการกองกฎหมายกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับตอนนี้อยู่ในสาย นะครับสวัสดีครับคุณณีรนุชครับ อ๋อยังไม่เข้านะฮะ อ่ะคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจเพราะว่าจริงๆเขายังไม่ได้อนุญาตให้เสพหรือเพื่อความบันเทิงนะ <laughs> ต้องบอกก่อนแต่ว่าเอาละมันอาจจะมีคนที่ลักลอบหรือว่าเข้าใจผิดอะไรทำนองนี้อ่ะมาแล้วนะครับคุณณีรนุชครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับทำความเข้าใจกันก่อนตอนนี้เรื่องของกัญชาเนี่ยนะครับยังใช้เพื่อการบันเทิงไม่ได้ใช่ไหมฮะคุณณีรนุช
เอ่อค่ะเราไม่ไม่แนะนำให้ใช้เพื่อการสันทนาการใช่ค่ะ
ไม่แนะนำอ่าครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีต้องมีกฎหมายตามมาแน่ๆกฎหมายอย่างที่เราคุยกันที่มันจะคุยกันนี้ไปเนี่ยเรื่องของการแนวปฏิบัติในการคุมเหตุรำคาญจากกลิ่นแล้วก็ควันกัญชาในจุดเริ่มต้นอยู่ตรงไหนครับที่มาที่ไปตรงนี้ครับคุณนิรุตครับ
ค่ะก็อย่างที่เราทราบนะคะว่าเอ่อส่วนส่วนต่างๆของตัวพืชกัญชาตอนนี้เนี่ยก็คือไม่ไม่จัดว่าเป็นยาเสพติดแล้วนะคะทีนี้
ครับ
เอ่อ ที่ไปที่มาก็คือว่าอย่างที่ด้วยความห่วงใยอะนะคะว่าตัวใบกัญชาเนี่ยมันอาจจะถูกนำไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสมได้แล้วก็จะเกิดผลกระทบต่อสุขภาพ
ครับ
ทีนี้ในส่วนของทางกรมอนามัยเองอะค่ะโดยภารกิจของเราเนี่ยเราก็เน้นเรื่องของการที่จะต้องเอ่อส่งเสริมสุขภาพคือในเชิงป้องกัน
ครับ
นะคะไม่ให้ไม่ให้มี สุขภาพไม่ดีนะคะแล้วก็เรื่องของการดูแลเรื่องอนามัยสิ่งแวดล้อมซึ่งซึ่งเพื่อที่จะให้สุดท้ายแล้วเนี่ยสุขภาพดี
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนที่ทางกรมอนามัยจะมีส่วนร่วมในการดูแลตรงนี้ค่ะ ก็คือเนื่องจากเราเนี่ยดู ดูแลเป็นผู้ที่ถือกฎหมายตัวพระราชบัญญัติการสาธารณสุขนะคะพอศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ครับ
เราก็มองว่าในช่วงที่เรายังรอตัวกฎหมาย พระราชบัญญัติเฉพาะเรื่องของอันนี้เนี่ยนะคะที่อยู่ในระหว่างดำเนินการอยู่ตรงนี้ ตัวพระราชบัญญัติการสาธารณสุขเองเนี่ยก็ เมื่อดูแล้วเนี่ยก็จะมีขอบเขตอยู่ที่สามารถจะจะช่วยดูแลได้ก็คือในเรื่องของการควบคุม กรณีที่มีการนำส่วนของกัญชาเนี่ยไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสมก่อให้เกิดกลิ่นหรือควันซึ่งซึ่งเรา
อืม
เราเน้นที่จะไปคุ้มครองในส่วนของคนที่จะได้รับผลกระทบจากกลิ่นและควันอันนั้น เราจึงมาออกเอ่อเป็นทั้งคำแนะนำของคณะกรรมการสาธารณสุขนะคะ แล้วก็ตัวประกาศกระทรวงสาธารณสุขที่จะกำหนดให้การกระทำที่ทำให้เกิดกลิ่นควันจากกัญชาเนี่ยค่ะเป็นเหตุรำคาญ
ครับ
นะคะ ค่ะอันนี้ค่ะก็จะเป็นตัวที่จะมา ช่วยควบคุมแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบถ้าหากว่านำไปใช้ในทางที่ผิด นะคะ
อืมครับถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่าคุณไม่มีสิทธิ์เอาไปใช้ในทางที่ผิดอยู่แล้วฮะเบื้องต้นเป็นอย่างนั้นก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะจะจะ
มันทำไม่ได้อยู่แล้วแต่ถ้ามีคนฝืนอ่าอันนี้แหละจะเข้าข่ายละ
ค่ะ
ครับ
ฝืนหมายความว่าเอายังเอาไปสูบตรง
นะฮะเอาตรงๆอ่ะใช่
ในที่ อ่า ค่ะซึ่งซึ่งถ้าเอ่อถ้าการสูบแล้วก็นะ ในที่ส่วนตัวของคุณอันนี้กฎหมายนี้ก็ก็ก็ไม่ได้ เอ่อไปคุมถึงตรงนั้นน่ะนะคะ
ครับ
อ่าแต่ว่าถ้าสูบแล้วมันก่อให้เกิดกลิ่นเกิดควันแล้วไปกระทบคนอื่นอันนี้กฎหมายนี้ก็คือ
อืม
เอ่อถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายนี้แหละค่ะเพราะว่าเขาถ้าเข้าข่ายนะถ้าเข้าข่ายไปดู
ครับ ถ้าเข้าข่ายอ่า
ในไปดูทั้งข้อเท็จจริงมีทั้งร่องรอยมีทั้งเอ่อสิ่งที่จะก่อให้เกิดปัญหา
ครับ
สุขภาพของคนอื่นเนี่ยอันนี้เข้าข่ายความผิด ตาม เอ่อกฎหมายว่าด้วยการสาธารณสุขเลยค่ะ
ครับ อ๋อครับจริงอือฮึเชิญฮะเชิญคุณนิรุตเชิญฮะ
ค่ะซึ่ง ใช่ ค่ะ ค่ะก็คือซึ่งถ้า ถ้าเกิดเหตุอย่างนี้นะคะคนที่จะใช้อำนาจกฎหมายนี้ก็คือ เอ่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นค่ะ
ครับ
ก็ แล้วก็ในส่วนหนึ่งก็คือเจ้าพนักงานสาธารณสุขตามกฎหมาย
อืม
ว่าด้วยการสาธารณสุขนะคะที่จะต้อง เอ่อไประงับเหตุ
ครับ
นะคะไประงับเหตุซึ่งก็โดยหลักแล้วเนี่ยก็จะต้องไป เอ่อแจ้งนะคะไปตรวจสอบก่อนว่ามีผู้ก่อเหตุทำให้เกิดปัญหากลิ่นควันตรงนี้จริงนะคะแล้วก็ให้เจ้าพนักงานเนี่ยออกคำแนะนำให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยปรับปรุงแก้ไขซะหรือหยุดหยุดก่อเหตุนะคะ
ครับ อืม อืมครับ
ทีนี้ถ้าหากว่าเจ้าพนักงานแนะนำแล้วบอกแล้วก็ยังไม่ดำเนินการตามคำแนะนำนะคะอันนี้ค่ะกฎหมายก็ให้อำนาจกับเจ้าพนักงานท้องถิ่นที่
ฮะ ครับ
จะไปออกคำสั่ง คำสั่ง ในทางปกครองนะคะว่า
ครับ
ต้องดำเนินการ ถ้าหากว่าสั่งแล้ว ไม่ปฏิบัติอีกก็เป็นความผิดที่จะต้องทั้งโทษเนี่ยมีนะคะทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ครับ อ๋อมีขั้นตอนปฏิบัติอยู่นะฮะไม่ใช่อยู่ดีไปไปจับไม่ใช่อ๋อเข้าใจละ
ใช่ใช่ ค่ะค่ะค่ะต้องเป็นขั้นเป็นตอนไปอะค่ะเพราะว่าเพื่อเพื่อให้
ฮะฮะ
เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันมันก็ต้องเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
กับครับ
นะคะ ค่ะ
กับผมกำลังนึกเปรียบเทียบตามที่คุณนิรุตพูดเนี่ยนะฮะถ้าเป็นเปรียบเทียบกับบุหรี่เนี่ยจะคล้ายๆกันไหมครับคุณนิรุตครับ
เอ่อก็มีส่วนที่ใกล้เคียงแต่ว่าตัวบุหรี่เองเนี่ยตัวกฎหมายบุหรี่เนี่ยคุมคนสูบกำหนดเขตห้ามสูบใช่กำหนดเขตห้ามสูบหมายความว่าก็จะกำหนดเขตห้ามสูบว่าตรงไหน
คุมคนสูบ อ่าใช่ใช่ใช่
ที่ที่ไม่สามารถสูบคือถ้าคุณสูบก็คือผิดเลย
ผิดเลยผิดนี่หมายถึงต้องต้องมีโทษปรับโทษจำอะไรเลยไหมฮะ
อ่าค่ะก็ตามกฎหมายของของ ของกฎหมายบุหรี่อะค่ะก็มีโทษใช่ปรับ
กับ มี อ่าฮะแต่แต่ถ้าเป็นกัญชาจะคนละตัวกันคนละอย่างกัน
ค่ะ ค่ะถ้าเป็นกัญชาเนี่ยเราก็เน้นว่าไอ้สิ่งที่คุณกระทำตรงนั้นอะ ถ้ากระทำโดยสิทธิ์ของคุณน่ะแล้วไม่กระทบคนอื่นน่ะก็กฎหมายนี้ด้วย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 กฎหมายของพระราชบัญญัติการสาธารณสุขเนี่ยก็ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้มีความผิดตรงนั้น
ครับ
แต่คุณมั่นใจไหมว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นั้นเนี่ยไม่เกิดกลิ่นควันไปรบกวนหรือไปสร้างอันตรายให้กับคนอื่นที่อยู่ใกล้เคียง
แหมอันนี้มันต้อง <laughs> เส้นมันบางๆเหลือเกินนะคุณนิรุต
<laughs> ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าอีกฝ่ายนึงอาจจะบอกว่าก็มันรบกวนผมอะถามว่ารบกวนยังไงก็มันเห็นอะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันอาจจะมันต้องตีความนิยามให้มันชัดเจนมากขึ้นไหมครับคุณนิรุตฮะ
ในแง่ว่ายังไงถึงจะเหตุรำคาญหรือว่า
ความหมายที่เหตุรำคาญใช่
ใช่ใช่ซึ่งซึ่งเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ต้องไปดูทั้งในส่วนของว่าเออ จริงๆถ้าสมมุติจะเป็นในมุมของคนที่อยากจะเขาเรียกได้รับผลกระทบ
กับ
แล้ว เอ่อ แล้วมีการร้องร้องหรือแจ้งไปที่เจ้าพนักงานเนี่ยนะคะคือถ้าสามารถเก็บภาพ
กับ
ได้ จะเป็นวิดีโอเป็นอะไรพวกนี้ค่ะก็จะประกอบได้เลยว่าเออเนี่ย คนนี้หรือสถานที่ตรงนี้มันมี มีควันแต่ว่านั่นแหละค่ะ กับกลิ่นนะเนาะซึ่งเจ้าพนักงานเนี่ยก็ต้องไปในที่เกิดเหตุแล้วก็ต้องไปไปไปหาหลักฐานร่องรอยที่จะไปพิสูจน์ว่าเอออันเนี้ยเป็นเป็นเช่นนั้นจริงเป็นความผิดตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้เป็น
อ๋อ
อ่าใช่ ซึ่งตอนนี้มันจะมีสองค่ะมันจะมีสองส่วนคือจริงๆแล้วเนี่ยตัวตัวประกาศกระทรวงสาธารณสุขที่ออกตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุขเนี่ยเรื่องที่ว่า
ต้องไป
กลิ่นควันกัญชาเป็นเหตุรำคาญเนี่ยค่ะอันนี้จริงๆคือ คือคือมันก็ค่อนข้างชัดเจนในแง่ที่ว่า ถ้าเมื่อใดสามารถ เชื่อมโยงหรือบอกว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันมีคนได้รับผลกระทบและคนที่ได้รับการผลกระทบเนี่ยยืนยันว่า เอ่อ มันเกิดขึ้นจริงแล้วเราตัวตัวเขาเองเนี่ย ไม่ไหวละได้รับผลกระทบนี่ค่ะอันนี้มันก็
ครับ
ก็ก็ก็สามารถที่จะยืนยันกันได้อะค่ะ
อืมแต่ก็ต้องมีการพิสูจน์ทราบก่อนใช่ไหมฮะภาษากฎหมาย
ค่ะก็ก็ก็ต้องไปดูข้อเท็จจริงอะค่ะเพื่อเพื่ออ่าไม่ใช่ว่าใส่ความกันหรืออะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่มีร่องรอยไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ ฮะฮะเอาเอาเป็นว่าถ้าในหลักปฏิบัติเนี่ยก็ควรไม่ควรจะให้คนอื่นเขามาต้องมารับรู้นะครับว่าคุณทำอะไรไว้หรือว่าคุณจะต้องไปเอ่อเที่ยวป่าวประกาศโดยการปล่อยให้ควันหรือว่าอะไรก็ตามมันระเหยออกไปนอกบ้านคุณก็ไม่ควร โดยหลักการ
ค่ะ
นะฮะ
ใช่ใช่ใช่ในใน
อืม
ใช่ค่ะแต่จริงๆอะถ้าถามในแง่ของสุขภาพนะคะเราก็คงเป็นห่วงอะค่ะแม้แต่ตัวตัวคนที่เอาไปใช้ในทางที่ไม่ไม่ที่อาจจะเป็นอันตรายอะนะคะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับครับอันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจนะครับว่าการใช้ไม่ได้แปลว่าเราจะส่งเสริมเพียงแต่ว่ามันมีข้อควรปฏิบัติและต้องปฏิบัติอยู่ด้วยเพื่อสุขภาพของตัวท่านเองนะครับ นะครับ
ค่ะและผู้อื่นและผู้อื่น
และผู้อื่นด้วยอ่า
ใช่
ทีนี้พอพอตัวนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าแหมผมพยายามไม่นึกถึงภาพที่ว่าเอาบ้องกัญชามานั่งสูบกันหน้าบ้านเลยมันคงไม่ถึงขั้นนั้นใช่ไหมคุณนิรุตฮะ
เออเราไม่อยากเห็นอย่างนั้นหรอกนะคะเข้าใจว่าสังคมไทยทุกคนตอนนี้เรากำลังเป็นห่วงค่ะเพราะเรา
กับ
โดยโดยหลักการแล้วเนี่ยคือคือพืชชนิดนี้มันมีทั้งประโยชน์
กับ
เยอะเยอะมากอะนะคะ
กับ
แล้วก็ในส่วนที่ เอ่อโทษซึ่งมันเกิดจากการใช้ไม่ถูกต้อง
มันก็มี
ใช่ค่ะ
ถ้าเยอะเกินไปมันก็มีอืม
เพราะฉะนั้น ใช่ใช่ใช่หรือแม้แต่เอาไปใส่ในอาหารอย่างเงี้ยค่ะ
กับ
ก็ต้องใส่ในจำนวนที่เหมาะสม
เขาใส่กันนิดเดียว
<laughs> ค่ะ
<laughs> สมัยคือสมัยผมเด็กๆเนี่ยเขาใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวก็ใส่แค่สองสามใบเองนะฮะไม่ได้เยอะอะไรแล้วหม้อมันหลังใบมันเริ่มเทิบเลย <laughs> แต่ทุกวันนี้โอ้โหไปใส่กันผิดขนาดหมดเลยเอออันนี้มันมันจะต้องทำความเข้าใจกันใหม่ทีนี้ว่าเอาล่ะถ้าเป็นถ้าเป็นกฎหมายฉบับตัวนี้ตัวที่เราคุยกันอยู่เนี่ยเราจะเฉพาะกลิ่นและควันเท่านั้นใช่ไหมฮะ
หมายถึงกรณีที่จะเป็นเหตุรำคาญนะคะ
เหตุรำคาญใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
กับ
กลิ่นและควันนะคะ
กลิ่นและควันเท่านั้นก็แปลว่าถ้าโดยหลักการคือคุณจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ให้มันเกิดกลิ่นและควันขึ้นมาแล้วไปรบกวนคนอื่นเนี่ยไม่ได้
ใช่ค่ะ
นะฮะอ่าส่วนส่วนวิธีการอื่นเรื่องของคุณว่ากันไปเพราะฉะนั้นกลิ่นและควันมาจากไหนก็มาจากนี่แหละการที่เราเอาไปใช้ในในวิธีการที่อาจจะไม่ถูกต้องเนี่ยนะฮะ
ค่ะใช่
อ๋อครับเอาล่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นออกเป็นร่างกฎหมายเป็นอะไรครับเป็นระดับชั้นของกฎหมายเนี่ยฮะ
เอ่อ เป็นกฎหมายค่ะเป็นประกาศกระทรวงสาธารณสุขภายใต้กฎ
เป็นประกาศกระทรวงอืม
ใช่เป็นภายใต้กฎกระทรวง
ครับเพราะฉะนั้นประกาศกระทรวงต้องต้องรอให้พรบออกมาก่อนไหมฮะ
เอ่อคือคืออย่างนี้ต้องแยกกันสองส่วนนะคะพรบในที่นี้หมายถึงตัวพรบกัญชาหรือเปล่าคะ
ครับครับ ตัวแม่ฮะตัวแม่
คืออย่างนี้ไอ้สิ่งที่ทางกรมอนามัยเอ่อ รับผิดชอบแล้วก็ให้ให้ให้มีการออกประกาศตัวนี้เนี่ย
ครับ ครับ
อยู่ภายใต้พรบการสาธารณสุขซึ่งซึ่ง
พรบการสาธารณสุขอ่า
ใช่ซึ่งกฎหมายแม่เนี่ยมีอยู่แล้วค่ะแต่กฎหมายแม่เนี่ยความละเอียดของของตัวกฎหมาย
อ๋อฮะ
ระดับพระราชบัญญัติมันก็จะมี ไม่ได้มีรายละเอียด
อ่าไม่ลงรายละเอียดใช่
ถูกไหมคะ อ่าใช่ซึ่งภายใต้พระราชบัญญัติก็จะมีกฎกระทรวงและภายใต้กฎกระทรวงเนี่ยเราก็มาออกประกาศ
ครับอ่า ครับเพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมายแม่นะฮะ
ค่ะคือ ถูกต้องค่ะให้ให้สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของกฎหมายพระราชบัญญัติการสาธารณสุขที่เราต้องการที่จะคุ้มครอง
อืม ครับ
สุขภาพของประชาชนและก็การจัดการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม
อ๋อครับคือหมายความว่าเดิมทีเนี่ยมันอาจจะมีอยู่แล้วว่าประกาศเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเหตุรำคาญจากเอ่ออะไรก็แล้วว่ากันไปเราก็เสริมเข้าไปตรงนี้เพื่อให้มันป้องกันไว้ก่อนอันดับแรก
ใช่ค่ะใช่ใช่
นะครับอืมครับเพราะฉะนั้นก็ก็จะต้องเป็นที่ผมถามนี่ไม่ใช่อะไรเพราะว่าท่านผู้ฟังจะได้เข้าใจว่าเอ่อถ้าเป็นระดับประกาศเนี่ยเวลาบทลงโทษมันอาจจะไม่ถึงคดีอาญาหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะมีขั้นตอนปฏิบัติอยู่ใช่ไหมครับถ้าเกิดฝ่าฝืนเนี่ยคุณนี่รู้ฮะ
ใช่ค่ะอย่างที่ได้เรียนเบื้องต้นไปอะค่ะก็คือตามลำดับขั้นตอนก็คือต้องคนที่ใช้กฎหมายเนี่ยค่ะเจ้าพนักงานตามกฎหมายเนี่ยจะต้อง
ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ
เอ่อ ไป สั่งให้แก้ไขก่อน
อ่า
ก่อนที่ก่อนที่จะเข้าสู่การดำเนินคดีจะปรับจะจำ
เอาเอาเอาอย่างนี้ได้ไหมครับคุณนิรุตคือว่าถ้าถ้าสมมติผมเห็นใครเข้าเนี่ยแล้วผมรู้สึกว่าผมได้รับความรำคาญเนี่ยอันดับแรกผมไม่ต้องไปแจ้งตำรวจนะถูกไหมฮะ
เอ่อไม่ไม่ไปแจ้งไปแจ้ง
แจ้งฝ่ายปกครองแจ้งท้องถิ่นฝ่ายปกครองอ่า
ท้องถิ่นค่ะ ใช่เจ้าเจ้าพนักงานท้องถิ่นใช่ใช่ไปเทศบาลในอบต
ครับพูดง่ายว่าถ้าอยู่กรุงเทพผมก็โทรไปที่สำนักงานเขตเลย
ใช่
อ่าแล้วบอกเขาว่าเนี่ยผมเห็นเห็นเหตุการณ์อย่างนี้หนึ่งสองสามสี่อะไรทำนองนี้แล้วหลังจากนั้นยังไงต่อครับคุณนิรุตครับ
ใช่ คือเจ้าพนักงานเขาก็ต้องไปไปไปตรวจสอบข้อเท็จจริงในจุดที่แจ้งมา
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่า ค่ะ
ว่ามีข้อเท็จจริงอย่างนั้นจริงหรือไม่ตามที่แจ้งมาตามวันเวลาที่เท่าไหร่อะไรยังไงก็ว่าไปตามนั้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะซึ่งไปดูต้องต้องไปดูว่ามีผู้ก่อเหตุมีเหตุเกิดขึ้นมีผู้ได้รับผลกระทบอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าครับครับ ครับครับ ครับ ครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับถ้าพบว่าจริง
อืม ถ้าพบว่าจริงต้องต้องต้องบอกให้แก้ไขเลยค่ะบอกผู้ที่ก่อเหตุ
อ๋อก็คือ
ให้แก้ไขเลย
ไม่ใช่หน้าที่เราต้องไปบอกเขานะฮะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจัดการเอง
ที่จุด เจ้าหน้าที่จัดการค่ะ
อ่าเข้าใจไม่ใช่เดี๋ยวดูจูงมือเจ้าหน้าที่ไปเลยบอกเนี่ยคนนี้คนนี้เดี๋ยวมันจะมีเรื่องกันไม่ใช่อะไร
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เข้าใจกันก่อนว่าเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่เขาเดี๋ยวเขาจัดการเองถ้าเกิดเขาจัดการแล้วยังไม่เชื่อฟังอีกยังมีการฝ่าฝืนหรืออีกเราก็ส่งไปก็ได้แล้วแต่เราแล้วเดี๋ยวเขาจะมาจัดการตามกฎหมายต่อไป
ใช่ค่ะใช่
อ๋อก็คือว่าถ้าถ้าถึงขนาดเอ่อถึงขนาดจะต้องไปแจ้งความดำเนินคดีก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่กับผู้ก่อเหตุถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ไม่ใช่เรานะ
ฉะนั้น คือในมุมของประชาชนเนี่ยคือให้บอกเจ้าหน้าที่ไปไปจัดการตามกฎหมาย
แค่นั้นเอง
เราสามารถที่เออใช่ใช่แจ้งแจ้งหรือร้องเรียนหรือร้องไป
ครับ
ยังเจ้าพนักงานตามกฎหมายเลยค่ะแล้วเขาก็จะมีกระบวนการขั้นตอนที่เขาต้องไปดำเนินการ
อ๋อ อ่าแค่นั้นเองไม่ใช่อะไรผมถามนี่เพราะว่าเดี๋ยวท่านผู้ฟังจะเข้าใจว่า เอ อาร์ แล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งตลอดเวลาเลยบางทีมันเรื่องมันเรื่องมันไม่ใช่ความรับผิดชอบของเขาอะนะฮะ
ค่ะไปที่เขตไปที่ไปที่เทศบาลอบต
ไป ครับ
ได้เลยค่ะค่ะ
อย่างนั้นดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเขา
แจ้งแจ้งเรื่องร้องเรียนไปได้เลย
อ่าเขาอาจจะอาศัยความรู้จักกันอยู่แล้วคนในพื้นที่เดียวกันก็อาจจะคุยกันได้ไม่จำเป็นต้องไปอะไรมากมายนักนะฮะพูดง่ายๆนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลักปฏิบัติเนี่ยเราได้ประกาศเป็นทางการออกไปหรือยังครับในในหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าหน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยฮะคุณนิรุตฮะ
ค่ะในในส่วนของตัวประกาศเนี่ยก็ลงราชกิจจาไปเรียบร้อยเมื่อ
อ๋อ
เมื่อเมื่อวานนะคะนี่เป็นทางการค่ะแล้วก็
เมื่อวานครับ ครับ
เอ่อแต่ว่าในส่วนของการซักซ้อมทำความเข้าใจกับกับผู้ปฏิบัติในระดับพื้นที่
ครับ
ในระดับจังหวัดหรือการทำความเข้าใจกับทางท้องถิ่นนี่นะคะก็จะมีเวทีการประชุมในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับ
ที่ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านจะเป็นประธานนะคะท่านก็จะ
ครับ
เอ่อให้คือคือท่านก็จะ ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะคะในในมุมที่ที่ที่สังคมยังเป็นห่วงค่ะก็จะมีการประชุมชี้แจงกันด้วยค่ะว่าแต่ละแต่ในเรื่องนี้
ครับ ครับ
เอ่อจะต้องมี แนวทางในการทำงานยังไง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายทั้งเรื่องของการที่เราต้อง
อืม
เอ่อไปสร้างความเข้าใจ
ครับ
กับกับกับคนทั้งผู้ประกอบการหรือคนที่ต้องเกี่ยวข้องนะคะ
อืมครับอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหน่วยงานราชการพร้อมเมื่อไหร่ก็คงจะมีประกาศในระดับพื้นที่ว่าจะดำเนินการอย่างนี้แล้วมีประกาศออกมาชัดเจนแล้วก็ดำเนินการไปตามนั้น นะครับ
ค่ะค่ะ
ส่วนส่วนผู้บริโภคเอาเป็นว่าเอ่อคนที่เขาอยากจะทำผิดเนี่ยผมคงไม่เตือนอะไรเขาแต่ว่าคนที่ได้เห็นหรือว่าได้รับทราบหรือว่าได้ถูกคุกคามหรือว่าถูกเหตุรำคาญที่ว่านี้เนี่ย
ค่ะ
หลักปฏิบัติอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้ก็คือตามนั้นเลยนะครับคุณนิรุตฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
แจ้งไปที่ท้องถิ่นที่ท่านที่ท่านอยู่เลยค่ะ
ครับเอาเอาที่ใกล้ตัวที่สุด
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
นะฮะส่วนส่วนผู้ผู้ที่ทำผิดเนี่ยนะครับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะครับโดยโดยหลักการเนี่ยแม้ผมก็เป็นของใหม่ผมก็ไม่ถามมันก็ลำบากเหมือนกัน <laughs> ของเนื่องจากเป็นของใหม่เนี่ยการเอาตรงๆคือว่าการจะสูบหรือไม่สูบการจะก่อให้มันเกิดควันขึ้นมาเนี่ยมันควรจะทำได้ไหมฮะ
อืม
หรือไม่ควร
มัน จริงๆมันก็ไม่ควร
จริงๆก็ไม่ควรมันก็พูดยากนะเพราะเขาแอบทำเขาไม่ได้แอบมามาทำ <laughs> ต่อหน้าต่อตาเรานะฮะอ่ะเอาเอาเป็นว่าถ้าเกิดท่านใช้เพื่อสุขภาพก็โอเคก็ว่าไปตามนั้นแต่ว่าวิธีใช้เนี่ยก็อย่าให้มันเกิดกลิ่นเกิดควันกันแล้วกันนะครับผมใช้คำนี้ดีกว่าคุณดีนุฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับอ่ะเอาละครับมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมครับวันนี้ครับ
ก็เออจริงๆก็อย่างที่เอ่อ ด้วย ด้วยว่ามัน มีทั้งประโยชน์และมีทั้งข้อควรระวังอะนะคะรวมทั้ง
ครับ
โดยเฉพาะประเด็นที่เราคุยกันเนี่ยคือเรื่องของการทำให้เกิดกลิ่นเกิดควันค่ะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าจะฝากอะไรไหมทางกรมอนามัยก็คง เอ่อเน้นในเรื่องของอยากให้ ใช้อย่างถูกต้องอะค่ะใช้อย่างเหมาะสมนะคะไม่ใช้ไปในทางที่มันจะก่อผลกระทบ
ครับ
มันไม่แค่เพียงของ ตัวตัวคนที่ใช้ไม่ถูกต้องด้วยนะที่จะได้รับผลกระทบแล้วก็ตัวประชาชนข้างเคียงด้วย
ครับ
โดยเฉพาะนะคะถ้าคุณสูบแล้วมีควันเนี่ย
อืม
ลูกเด็กเล็กแดงนะคะหรือคน คนผู้หญิงที่กำลังมีครรภ์หรืออะไรพวกนี้ค่ะเราเราต้องห่วงใยกลุ่มเสี่ยงที่ ที่จะได้รับผลกระทบจากควันโดยเฉพาะควันนะคะ
ครับ
อันนี้น่าเป็นห่วงมากก็ก็อยากจะย้ำในเรื่องของเอ่อให้ใช้ในทางที่เหมาะสมถ้าจะใส่ในอาหารก็ในปริมาณที่ ที่แนะนำ
ครับ
ปริมาณที่ไม่ไม่เกินจนเป็นเป็นโทษนะคะ แล้วก็ถ้าใช้ไปเพื่อการนันทนาการสันทนาการแล้วมันกระทบคนอื่นอันนี้ก็ อยากจะให้หลีกเลี่ยงเลยค่ะ
อืมครับอย่างนั้นดีกว่านะเพื่อความเข้าใจตรงกันเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณณีรนุช
ค่ะ
อาภาจรัสนะครับผู้อำนวยการกองกฎหมายกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับคุณผู้ฟังครับก็มีอะไรก็แจ้งไปที่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเขานะฮะเขาจะได้ดำเนินการตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขต่อไปนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเล่าขานวันนี้เรื่องของกรุงเทพมหานครกับ ภาวะที่เรียกว่า work life balance แย่ที่สุดในโลกเนี่ยนะครับ คืออะไรเดี๋ยวอธิบายความกันนิดนึงก็ได้ว่าภาวะที่ว่านี้เนี่ยนะครับมันมาจากภาษาอังกฤษคือคำว่า work life balance นะครับก็ ผลเนี่ยที่เขาตรวจพบเนี่ย ประชากรชาวกรุงเทพเนี่ยมีชั่วโมงการทำงานที่สูงมากทำงานหนักเกินไปนะครับจนกระทั่งบั่นทอนต่อสุขภาพทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจและยัง แต่ละปียังมีผู้ที่ต้องเสียชีวิตจากการทำงานเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นในมุมมองของสุขภาพเนี่ยนะครับเราควรจะพิจารณาเรื่องนี้อย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับนายแพทย์ดนัย ทีบรรดานายแพทย์ทรงคุณวุฒิ สาธารณสุขนิเทศกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าขานนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับถามท่านผู้ฟังว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟมนะครับได้ลงพื้นที่จังหวัด จังหวัดหนึ่งในพื้นที่ภาคใต้นะครับเพื่อทำการสำรวจ แล้วก็ สำรวจความเห็นประชาชนแล้วก็ทำการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของอัตราค่าโดยสารและก็การขยายแนวเส้นทางโครงการระบบขนส่งมวลชนในจังหวัดนั้นซึ่งเป็นระยะที่หนึ่งเนี่ยนะครับคำถามคือจังหวัดที่เรากำลังพูดถึงอยู่เนี่ยคือจังหวัดอะไรนะครับรฟมลงพื้นที่จังหวัดอะไรส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ